สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับบรรยากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องหาอะไรสดร้อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาทำเมนูต้มยำปลาทูน้ำใสครับ มีใส่ใบกะเพราด้วย ก่อนอื่นเลยครับ เอาปลาทูที่ได้มาเนี่ยผมจะเอามาควักไส้ออกครับ มาดูกันครับวิธีเอาไส้ปลาทูออกทำยังไง นี่ครับเปิดเหงือกสองข้าง แล้วก็ใช้หัวแม่มือนะครับ ดันไปข้างใดข้างหนึ่งนี่หรือว่าดันออกเหมือนในคลิปเลย เหมือนที่ผมทำนี้นี่แล้วก็ดึงออกมาครับ แล้วมันก็จะออกมาทั้งหมดทั้งไอเหงือกแล้วก็ไส้อะครับ แต่ไข่ปลาทูตัวไหนที่มีไข่มันก็ยังอยู่ยังคาอยู่ในท้องอยู่ มันจะไม่ออกมาด้วยครับ ตัวที่2ครับทำเหมือนกันครับ นี่ดึงออกมาง่ายมากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเนี่ยลองแบบนี้ดูครับ สำหรับบางคนที่ใช้ตะเกียบยัดเข้าไปแล้วหมุนครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มีไข่อ่ะมันจะเละครับนี่แบบนี้ ในพุงก็ จะไม่เหลืออะไรครับ ก็จะเหลือแค่ไข่ เอาไปล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็จะเอามาบั้งครับอย่างนี้ หรือว่าจะตัดเป็นครึ่งหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้กินนานมากเลยนะครับ เมนูนี้ บังเสร็จแล้วเอาไปพักครับ แล้วก็มาหั่น เครื่องกันต่อครับ ก็มีหอมแดง หรือว่าหอมแขกก็ได้ครับ อันนี้ตามชอบหรือว่าตามในครัวมีเลยครับ แล้วก็ข่าเครื่องปรุงทุกอย่างก็เหมือนต้มยำทั่วไปครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย หั่นเป็นแว่นๆครับ แล้วก็ มะเขือเทศครับ ตะไคร้ครับ อันนี้ตะไคร้เหลือ ใส่ได้หมดครับ แล้วก็ผักชี ส่วนรากเนี่ยผมก็จะเอามาทุบครับ แล้วก็ใบมะกรูดก็ฉีกเอาไว้เลย เพราะว่ามันจะต้มแป๊บเดียวครับเมนูนี้ ผักชีฝรั่งครับ กับผักชีหอมครับ นี่แล้วก็ซอยเอาไว้เลย แล้วก็เพิ่มความหอมอันนี้กะเพราครับขาดไม่ได้ครับ ต้มยำปลาทูต้องใส่กะเพราครับถึงจะอร่อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ อันนี้ผมจะเอาพริกแห้งครับมาคั่ว ให้มันหอม เพราะว่า ในครัวเราไม่มีพริกสดหรือว่าพริกขี้หนูครับ แต่ถ้ามีพริกขี้หนูก็ใส่ก็ได้เหมือนกันครับ ตั้งกระทะให้เดือดครับ แล้วก็ เครื่องต้มยำใส่เข้าไปเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รอน้ำเดือดครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนครับ น้ำปลา1ช้อนครับ จะปรุงไปกลางๆก่อน แล้วค่อยมาชิมทีหลังครับ แล้วก็ตามไปด้วยปลาทู ใส่ไปเลยครับ3ตัว3ตัวนี้ผมซื้อมา32 บาท แล้วก็อูมามิชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ แล้วก็มะนาวผมจะใส่มะนาวไปประมาณช้อนครึ่งครับ ชอบเปรี้ยวๆนี่มันจะได้สดชื่นสดชื่นมะเขือเทศครับ ต้มไปประมาณ 3-4 นาทีครับ แล้วก็นี่พริกทอดของเราถ้ามีพริกขี้หนูก็ใส่เป็นพริกขี้หนูนี่ก็จะอร่อยเหมือนกันครับแต่ว่าที่ครัวผมไม่มีพริกแห้งเนี่ยผมก็จะเอามาบี้บี้บี้ครับ แล้วก็ใส่กะเพราใส่ผักเข้าไป ตามด้วยปลาทู เมนูง่ายๆครับที่หนาวๆแบบนี้นี่สดร้อนๆนี่ก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันครับ กับแกล้มก็ดีกับข้าวก็เด็ดเหมือนกันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหาปลาทูสดไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนเป็นปลาทูนึ่งเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับอร่อยเหมือนกันครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีมากครับ